เมื่อชีวิตสู้กลับ
ในวัยสามสิบ
มันโหดแค่ไหน ไปฟังกันขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Butterfly Twins กับหน้า
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Butterfly Twins และก็แนนค่ะ
วันนี้นะคะทุกคนเห็นในลุคเด็กสาวแบบนี้นะคะ แต่จะบอกได้เลยว่านากับแนนนะคะ ปีนี้คือจะ สามสิบห้า แล้วพวกแก
เดี๋ยวนะพวกเราสามห้าไปเราไม่ใช่หรอ
เออไม่ใช่พวกเราจะสามสิบหกเหรอ
แกพวกเราสามหกเราว่าเห็นไหมเราไม่อยากที่จะแก่เลยอะ
อ่า คือแกตั้งแต่วัยสามสิบฉันก็อยากจะลืมๆอายุมันซะคือเราอะถึงแม้ว่าจะพยายามคงความเด็กของใบหน้าของเรามากๆ แต่ว่าเรารู้เลยว่าเรามีความ
อืม
aging อะแก
จริง
แล้วตั้งแต่วัยสามสิบพี่แนนสังเกตไหมว่าชีวิตมันเปลี่ยนมาก เราต้องสู้ชีวิตมากขึ้นจริงๆ
ใช่
แล้วแม่งก็โดนสู้กลับจริงๆ
ใช่ จริงฉันรู้สึกว่าฉันแก่ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแม้กระทั่งแค่จะนอนเนี่ยยังไม่เหมือนตอนเด็กๆเลย
ชีวิตสมัยวัยสิบขวบยี่สิบขวบจนถึงยี่สิบปลายๆเนี่ยจะบอกเลยนะว่ามันเป็นยุคทองของความเป็นสาวแรกแย้มเว้ย
เออ
อะไรอะไรก็ฟังก์ชันดีไปหมดการนอนก็ง่ายประจำเดือนก็มาปกติมีแรงออกกำลังกายลดความอ้วนก็ง่ายแต่พอในวัยสามสิบแกเลขสามมันทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ จริง เออคือใครไม่เคยแก่นี่ไม่รู้จริงๆนะ
เออจริงขนาดพวกเรายื้อขนาดนี้เรายังประสบปัญหาเลยแล้ววันนี้เราจะมาฟังกันว่าปัญหาที่นาแนนะคะแล้วก็ทุกๆคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนอะ
อืม
จะต้องเจอในวัยสามสิบสำหรับใครน้องๆหนูๆที่มาฟังและอายุใกล้ๆจะสามสิบคุณควรจะปักหมุดเอาไว้เลยเพราะว่าคุณจะได้ดูแลตัวเองไว้เนิ่นๆก่อนแล้วก็พร้อมรับมือทำให้อาการไม่รุนแรง
ใช่
ละกันอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเราอย่างเข้มข้นแล้วก็พี่แนนผู้ซึ่งประสบปัญหามาทุกปี
เออใช่ฉันเข้าออกโรงพยาบาลเว้ยทุกคน
มันมีอะไร มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในวัยที่
เออ
สามสิบ กว่าๆอ่ะพี่แนนมาเริ่มเจอปัญหาเอจจิ้งต่างๆหรือปัญหาฮอร์โมนต่างๆในวัยอายุสามสิบเท่าไหร่
สามสิบเท่าไหร่ใช่ไหมเริ่มสามสิบสองสามสิบสามเริ่มแล้วเธอ
เริ่มสามสองสามสามใช่ป่ะสามสิบนี้ยังไม่เท่าไหร่เนาะ
เริ่ม สามสิบยัง
อย่างใช่ไหม
ยังรู้สึกเด็กอยู่
ยังออกกำลังกายได้ดียังมีแรงเยอะแล้วก็
ปกติลดน้ำหนักง่ายมาก
เออใช่กินอะไรโง่ๆก็ลดได้นะ
จริง
เออ
ฉันงงมากเลยที่สำคัญอ่ะที่มันแปลกมากๆก็คือตอนสามสิบสาม
ใช่ เออ
เริ่มมีภาวะนอนไม่หลับแก
อืมมันยังไง
ใครออกกำลังกายแล้วนอนไม่หลับบ้าง ฉันออกกำลังกายแค่ออกกำลังกายหักโหมฉันนอนไม่หลับแล้วนะ
อืม เอา
นอนไม่หลับไปเรื่อยๆนี่ก็คือส่งผลให้เกิดโรคร้ายแรงโรครุนแรงขนาดเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะ
นั่นก็คือโรค
ไทรอยด์
แกวัยสามสิบเป็นอะไรที่แบบเกิดมาไม่เคยคิดจริงๆนะเคยเห็นแบบดาราหลายท่านเป็นนะเนอะก็แบบเฮ้ยทำไมโชคร้ายจังทำไมเป็นกันอู้โชคร้ายเราไม่เป็นหรอกแกหารู้ไหมเราอะผู้ซึ่งคิดว่าดูแลตัวเองดีออกกำลังกายกินอาหารดีกินอาหารคลีนก็ยังเป็นได้กับก็แค่ออกกำลังกายหนักเองอะ
อืม เออ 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 ใช่ อืมคือฮอร์โมนเรารวนไปเลยอ่ะ
ใช่อ่ะปัญหาจุดเริ่มต้นที่วัยสามสิบมักจะเจอนั่นก็คือปัญหาฮอร์โมนเพศหรือว่าฮอร์โมนต่างๆเอาเป็นว่าฟังก์ชันของฮอร์โมนทำงานผิดปกติชีวิตเปลี่ยนจริงๆเนอะเราไม่เคยคิดเลยแล้วเราก็หลงลืมคำว่าฮอร์โมนไป
อืม อืม ใช่ มันอยู่ข้างในเรามองไม่เห็นเราจับต้องไม่ได้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราละเลยไปเป็นเรื่อง เป็นเรื่องไม่แปลกอะเพราะมันไม่เห็นไงหน้าเรายังเห็นที่กระจกใช่ปะแต่ข้างในกับฮอร์โมนเซลล์ต่างๆเราไม่เห็นไง
ใช่ จริง ใช่จะบอกนะทุกคนตั้งแต่เด็กยันโตมาเนี่ยเอ่อมันจะมีช่วงที่เติบโตช่วงสร้างกับช่วงต้องซ่อมอ่ะก็คือวัยยี่สิบปลายๆเนี่ยมันเป็นยังช่วงสร้างและใกล้หยุดสร้างแล้ว
เออ อืม อืม
สุดท้ายมันเป็นช่วงซ่อมก็คือช่วงเสื่อมของร่างกายพอสามสิบขึ้นไปเนี่ยร่างกายอยู่ในโหมดที่จะเสื่อมลงเรื่อยๆ
ใช่
สิ่งที่เป็นโหมดสร้างอ่ะยีนที่ทำการสร้างอ่ะมันทำงานน้อยลงแต่ยีนที่เรียกว่ายีนเหล่านั้นเมื่อทำงานน้อยลงอะนะคะมันจะเกิดการหยุดทำงานหรือเสื่อมไป
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายเราเนี่ยมีระบบที่สามารถ healing ตัวเองได้นะมันจะเกิดขึ้นผ่านการกินอาหารที่ดีมีวิตามินที่ครบถ้วนแล้วก็การนอนใช่แต่ประเด็นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปใช้ชีวิตรวนรวนรั่วๆแบบสมัยก่อนเนี่ยแบบไม่นอนแล้วไปเที่ยวกลางคืนน่ะเมื่อก่อนทำได้แต่พอเราโตขึ้นมาทำอะไรหักโหมแม้แต่นิดเดียวมันฟลิปเลย
นอนไว อืม อืม เออ เออ ใช่
อาการของพี่แนนมีอะไรบ้างตั้งแต่ไทรอยด์ไทรอยด์เกิดจากอะไรแล้วก็พี่แนนมีอาการอย่างไรบ้าง
มันรวนเลย น่าจะเกิดจากภาวะร่างกายเครียด
อืมอืมอืม
คือวัยสามสิบจริงๆแล้วคนเราเริ่มเครียดมาตั้งแต่ช่วงเริ่มช่วงช่วงทำงานแล้วใช่ไหมพอสามสิบ middle age วัยกลางคนคือวัยแบกอะแบบ เดอะแบกอะ
จริงจริงจริง
แบกทุกอย่างแล้วก็บางทีจัดการอารมณ์ตัวเองได้ไม่ดีแล้วมันส่งผลให้เกิดความเครียดฮอร์โมนที่มันหลั่งคือฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมนเครียดใช่ปะมันทำให้การนอนของเราอะลำบากขึ้นเราก็สับกระส่ายจะนอนก็นอนไม่ได้ไหนจะมีมือถืออีก
เออ ว้าย
blue light อะที่มันทำให้เราแบบมันมันมีการตื่นอยู่ข้างในแล้วเราไม่รู้ไง
อืม อืมอืมอืม
เออแล้วพอเรานอนลำบาก ประจำเดือนขาด
อุ้ย
ผมร่วงข้อต่างๆยึดยึดติดติดปวดไปหมดทั้งตัว
มันเป็นแบบ
ลูกโอยนั่งโอยที่แบบว่าชอบแซวคนแก่กันกูเป็น
เออเออใช่ใช่เดินไปไหนลุกไปไหนดังเสียงก๊อบแก๊บตลอดเวลา มีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ทำไมมันลั่นวะ
เออฉันก็งงมากว่ายน้ำในข้อน่าจะไม่ค่อยเยอะละก็เลยแบบโอ้
เออ
my god เออก็ต้องรู้สึกว่าเราคงต้องเริ่มดูแลตัวเองแล้วเพราะว่ามันส่งผลพอเกิดหนึ่งเรื่องอะทุกคนมันส่งผลเป็นโดมิโนอะแก
เออ เออขนาดฉันอะ กลายเป็นภูมิแพ้ผิวหนังขึ้นมาเลยนะเพราะว่าแบบอะไรอะไรมันรวนฝียังขึ้นอะ
โอ้ ฝีก็
ฝีขึ้นก้นอะจะต้องไปผ่าโชคดีที่แบบว่าเจอตัวช่วยแล้วมันก็คือหายไปเองก็ว่าไปเอออันนี้คือมันกลายเป็นว่าโรคปลายเหตุต่างๆอะคือพอข้างในมันรวนอะมันออกมาทางผิวหนังแล้วนะก็คือความหมองคล้ำผมที่ร่วงเล็บที่เปาะแตกก็คือคือคือเราเห็นตอนเราเห็นตอนปลายเหมือนไปเห็นตอนมะเร็งขั้นที่สี่อะแต่ตอนขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองปะทุในตัวเราไม่เห็น
ฝีเหรอ อืม อืม บง ใช่เราก็เลยหลงลืมในการดูแลตัวเองแล้วก็วันนี้นาแนนก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเออถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้แล้วอ่ะ
อืม อืม
เราจะแก้กันยังไงนะแล้วมีใครที่เจอปัญหาเรื่องฮอร์โมนที่รวนเรรวนเราควรจะต้องดูแลตัวเองยังไงแล้วก็นาแนนก็ค้นพบวิธีเนาะมันทำให้ตัวเราเองเนี่ยดีขึ้นจากภายใน
อืม อืม เรียบ อืม อ่าฮะ
ฮอร์โมนมันแบบตรงเป๊ะ ผมไม่ร่วงแล้ว เล็บขึ้นแย่งกันขึ้นเนี่ยหนาทุ่ม
เล็บแย่งกันขึ้นนะ
คือไม่ไหว
ตอนนี้มีประมาณสิบเอ็ดนิ้วแล้ว
เล็บแย่งกันขึ้น คืองงมากว่าตอนนี้เล็บกูจะแข็งแรงไปไหนวะลำบากตัด
เออ
มันตัดยาก แล้วก็ <laughs> แล้วก็ผิวที่มันเต่งเต่งตึงขึ้นนะนะ มันเกิดจากระบบข้างใน หรือว่าน้องฮอร์โมนที่มัน functional ได้อย่างดีเราก็ไปค้นพบวิธีทั้งแบบธรรมชาติ
อืม
แล้วก็แบบเพิ่มขึ้นจากธรรมชาติเล็กน้อย เราจะมาบอกกันว่าเราสองคนนั้นดีลกับเรื่องฮอร์โมนวัย สามสิบ อัพอย่างไร ไปฟังกันค่ะ คุณแนนคะ สิ่งที่คุณแนนนะคะ ดูแลตัวเองมากขึ้นหลังจากที่ฮอร์โมนฟังก์ชันบงไปเรียบร้อย คุณแนนดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยวิธีธรรมชาติอย่างไรบ้างคะ
ต่อแบบดารานะคะก็ ดื่มน้ำให้เยอะมึงจะเข้าปากกูแล้ว
อ๋อ
ดื่มน้ำให้เยอะขึ้นอันนี้คือเรื่องคือเดิมทีเป็นคนชอบลืมดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออร่างกายเรามันพอมันแบบว่า
อืมอืมอืม
dehydrate ขาดน้ำมันก็จะแบบว่าเปราะๆแห้งๆใช่ไหมคะก็จะแบบไม่
อืม
work ก็ดื่มน้ำมากขึ้นก็แบบพยายามซื้อถังมาแล้วก็ทำให้ตัวเองรู้ว่ากินเข้าไปเนี่ยวันหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว
น้ำช่วยอะไร
น้ำช่วย องค์ประกอบของภายในร่างกายเพราะว่าเซลล์ของเราประกอบไปด้วยน้ำถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
เออหกสิบถึงเจ็ดสิบเลยปะ
ก็เนี่ยกำลังจะพูดเจ็ดสิบแต่แบบกลัวจะเยอะไปก็เลยบอกหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่จริงๆเผลอๆเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้ยเดี๋ยวเรา เราขึ้นงานวิจัยปึ้ง นั่นแหละมันเป็นองค์ประกอบใช่ไหมแล้วน้ำเนี่ยข้อดีคือเมื่อร่างกายเรามีน้ำที่เยอะเพียงพอใช่ไหมเซลล์ต่างๆเนี่ยมันจะทำงานได้ดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าน้ำเนี่ยจะเป็นตัวที่ขนส่งสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์ได้ดีเราอะเมื่อก่อนเคยตรวจเลือดโอ้โหเลือดเหนียวติดกันเป็นก้อน
อืม อืม ติดกันเหนียวหมอบอกดื่มน้ำน้อยใช่ไหมเนี่ย
เป็นทั้งแม่ทั้งลูก
เลือดเลือดหนืดเลือดข้น
เลือดหนึ่งเลือดข้นคนจางขอบคุณมากเก๋าเก่า
คนจาง
<laughs> ก็คือจะบอกว่าถ้าเราดื่มน้ำน้อยอ่ะเลือดมันขนถ่ายสารอาหารไปเลี้ยงแต่เซลล์ต่างๆได้ไม่ดีผิวมันจะเริ่มหมองแล้วมันก็จะเริ่มฟังก์ชันต่างๆไม่ดีเพราะว่าเซลล์ต่างๆได้รับสารอาหารที่ไม่พอดังนั้นจุดเริ่มต้นคือการดื่มน้ำแกมันสำคัญใครใครว่าดารามันพูดเล่นมันพูดจริง
อืม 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 <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าเออตอบแบบดารามันมัน่มีประโยชน์เว้ย
ใช ใช่เราเริ่มมารู้จริงๆอ่ะก็ตอนอายุเท่านี้แหละและอันที่สองคืออะไรที่ง่ายที่สุดแต่ว่ายากที่สุดเหมือนกัน
เออ นอนไงแก
ทำให้ตัวเองนอน
คือแบบกลายเป็นว่าหลังๆอ่ะนอนเนี่ยต้องมีตีหนึ่งนะ
อืมอันเนี้ยไม่ work
นอนตีหนึ่งตลอดเพราะว่าเที่ยงคืนพยายามจะนอนไม่หลับไงมันก็พลิกไปพลิกมาก็เลยหยิบมือถือมาซะมันน่าเบื่อหยิบไปเสร็จอ่าอ่าตีหนึ่งแล้ว
อืม อืม
บางคืนตีสาม
คือเพื่อนๆรู้กันไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะจุดเริ่มต้นที่ร่างกายอ่ะสร้างขึ้นมาแล้วมันเก่งมากร่างกายอ่ะใช้เวลาในการสร้างหรือซ่อมทุกอย่างตอนเรานอนเท่านั้น
อืม ใช่
ดังนั้นคนไม่นอนอ่ะร่างกายไม่สร้างแล้วก็ไม่ซ่อมด้วยก็คือกลายเป็นซากศพนั่นแหละ
ใช่ ผุพัง
ที่ที่เราเห็นซากศพต่างๆอ๋อมีเสียงจากข้างบนเสียงจากสวรรค์
พอพูดซากศพได้ยินเสียงเลยเนี่ย
โอ้ยอย่าหลอนกับบ้านกูนี่
งงไปหมด
เออ ก็นั่นแหละจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการนอนมันเป็นจุดเริ่มต้นของการ
เออ
healing ทุกอย่าง ซ่อมแซมรักษาคุณหมอทำงานตอนที่เรานอน คุณหมอในร่างกายเราเนี่ยทำงานตอนที่เรานอน ดังนั้นเนี่ยเราจะดูถูกการนอนไม่ได้
อืม เออ
เราเนี่ยเขาบอกว่าเราฟังพวกพอดแคสต์มาบ่อยๆ เขาบอกว่าคุณควรเซตการนอนให้เป็นหนึ่งใน
เออ
priority หลัก และเซตว่ามันเป็นหนึ่งงานของคุณ
ใช่
คุณมีงานสิบกว่างานเว้ย คุณต้องใส่งานการนอนเข้าเป็นหนึ่งในงานหลักของคุณด้วย
อืม
นั่นคือหน้าที่ของคุณ
อืม
มีหน้าที่ออกกำลังกาย
อืม
หน้าที่นอน และหน้าที่นอนคือสิ่งที่เราต้องพยายามให้มากที่สุด
ใช่
เลิกเที่ยวกลางคืนได้แล้ว โชคดีมากว่าเราไม่ได้เป็นคนเที่ยวกลางคืนอยู่แล้ว
อืม
แต่เราเป็นคนติดซีรีส์บางทีอะเนอะ
อืม เออ
เราก็จะดูถึงเที่ยงคืน แปลว่าหลังๆอะนาจะดูแล้วว่า
ใช่
เฮ้ย พอมันเริ่มแบบสี่ห้าทุ่มนะ บอกว่าอันนี้ตอนสุดท้าย บอกตัวเองแล้วสั่งตัวเองว่าอันนี้ตอนสุดท้าย
ใช่ เออ
พอจบมันต้องจบจริงๆ เราจะไม่แบบเอ้าหน่าประนีประนอม
ใช่
เอ้าหน่าไม่แก
เออ
เพราะว่าเรากว่าจะหลับอีกตั้งนาน
ใช่มันไม่ได้ว่าแบบหัวถึงหมอนแล้วหลับเลยเหมือนเด็กๆนะเว้ย
ใช
คือถ้ามันไม่ได้เห่นื่อยจริงๆเราไม่หลับนะเว้ย
ใช
เอ่อและยิ่งเราเงี้ยพอเรานอนดึกพอเราตื่นสายตื่นแบบสิบโมงสิบเอ็ดโมงเงี้ยการนอนเร็วก็ทำได้ยาก
อืม อืม
เออเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ตื่นสายจนเกินไปเราจะนอนเร็วได้ง่ายขึ้น
ใช่
อืม
แล้วก็สิ่งต่อมาที่อยากให้ทุกคนแนะนำเลยนะ คือเอาตัวเองอะนอกจากนอนนะ พยายามนอนให้ดีนะ
อืม
บอกเรียบร้อยแล้วนะ เตือนแล้วนะ เรื่องนอนนี่ต้องพยายามเซตเวลาให้ตัวเองนอน
อืม
แล้วก็ร่างกายมันจะเริ่มจำว่าเอ้ย
จริง ใช่
เนี่ย สี่ทุ่มร่างกายมันเคยนอนมันจะค่อยๆนอนง่ายขึ้น
เออ นอนประมาณกี่ชั่วโมงแปดชั่วโมง
ประมาณ เจ็ดถึงแปด
เจ็ดถึงแปดชั่วโมง
วัยเราอะเจ็ด
มากกว่านี้ก็ไม่ได้ว่าดีละ
ใช่ มากกว่านี้ก็คือสำหรับวัยเด็ก
นอนนอน เขาบอกว่านอนเยอะๆโง่จะเป็นอัลไซเมอร์ง่าย
อันนั้นหมายถึงคนที่อายุเท่าพวกเรา แต่ว่าผู้ใหญ่อะยิ่งผู้ใหญ่อะการความต้องการในการนอนมันจะน้อยลง
อืม อืม
ผู้ใหญ่ประมาณสักห้าสิบหกสิบอะอัพขึ้นไปเขาจะนอนแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมง อันนี้ไม่แปลก
เออ เออ
ดังนั้นคือคนอายุวัย สามสิบ ควรนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะจ๊ะ อ่ะต่อมานั่นก็คือในเรื่องของการที่อยากแนะนำให้ทุกคนน่ะ
อืม
ไปตรวจสุขภาพ
อืม
อันนี้วันนี้ไม่ได้ลุกขึ้นมาเพื่อจะต้องขายประกันอย่างเดียวนะ คือเราควรตรวจตรวจสุขภาพไม่ว่าจะซื้อประกันหรือไม่ซื้อเราควรตรวจเพราะอะไร
<laughs> ใช่
รู้ไว้เนิ่นๆน่ะ เราจะได้ดูแลตัวเองได้ดี อย่างล่าสุดที่นากับแนนไปตรวจ
ใช่ ใช่
นายังไม่ได้มีภาวะไทรอยด์ แต่เกิดภาวะต่อมหมวกไตล้า ซึ่งเป็นโรคฮิตในหมู่คนทำงานวัย
อ้าว
สามสิบ กว่าเพราะต่อมหมวกไตล้ามันเกิดจากการที่เราใช้ร่างกายเยอะ
อืม อืม
นอนน้อย แล้วก็มีร่างกายมีความเครียด ต่อมหมวกไตล้าเป็นสาเหตุแรกของไทรอยด์
อืม อ่าใช่
คุณมีสิทธิ์สูงที่จะเป็นไทรอยด์ดังนั้นไปตรวจก่อน
เออ ใช่เพราะว่าพอต่อมหมวกไตล้ามันจะจ่ายฮอร์โมนได้ไม่ดีจ่ายฮอร์โมนได้ผิดเพี้ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเห็นไหมมันเริ่มต้นอ่ะยิ่งพูดยิ่งมันลึกเข้าไปข้างในในจุดที่เรามองไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลร่างกายให้ดีเรื่องของการออกกำลังกายก็สำคัญ
เออ yeah ใช่ อืม
ก่อนที่จะไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะการออกกำลังกายก็คือสำคัญเพราะว่าอย่างเราอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่ไปหาคุณหมอเราก็อาจจะไม่รู้ว่าร่างกายเราไม่เหมาะกับการออกกำลังกายที่หนักจนเกินไป
อืม
เพราะร่างกายของเราอ่ะมีความเครียดแล้วพอร่างกายเราเครียดอ่ะลดน้ำหนักก็ยากแล้วทำให้เราแบบฮอร์โมนค่อนข้างรวนแต่ว่าคุณหมอแนะนำให้เราออกกำลังกายเบาๆสำหรับคนที่มีภาวะความเสี่ยงเป็นไทรอยด์นะหมอบอกว่าให้ออกแบบเบาๆ
อืม อืม
cardio ก็ประมาณวันละประมาณสามสิบนาทีแล้วก็ยืดเหยียดโยคะดีที่สุด
อืม นั่นแหละบางทีเรานึกว่าหูยิ่งออกเราจะยิ่งผอมยิ่งสุขภาพดีไม่จริง
อืม อืม
เพราะว่าจริงๆ
ไม่ได้เหมาะกับทุกคน
ใช่ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นการทำร้ายร่างกายนะ ทำร้ายยังไง
อืม
ออกกำลังกายที่มากเกินไป มันจะเกิดสารอนุมูลอิสระ ก็คือมันมากระแทกเซลล์แล้วทำให้เซลล์เราเกิดการเปลี่ยนรูปอักเสบใช่ค่ะทุกครั้งที่มีการ
อืม อักเสบ อืม
burn ร่างกายจะเกิดอะไร การเผาไหม้
การเผาผลาญเออ
ก็คือเกิดอนุมูลอิสระนั่นเอง
ใช่
ดังนั้นออกมากไปอ่ะ นอกจากว่ากล้ามเนื้อต่างๆฉีกขาดแล้วไม่ได้มีเวลาพักหรือซ่อมแซม
อืม
ก็ขาดแล้วขาดเลย ภูมิตกเลยสองก็คืออนุมูลอิสระทำให้
อืม อืม
เดี๋ยวจะเข้าเรื่องนี้ ก็คือทำให้เซลล์ของเราอ่ะ ปลายของโครโมโซมที่เรียกว่าเทโลเมียร์มันสั้นลง และเมื่อไหร่ก็ตามที่เทโลเมียร์ของคุณสั้นลง คุณจะตายเร็ว แล้วไปฟังกันว่า
อืม
และอีโครโมโซมอีเทโลเมียร์บ้าบอที่พี่นาพี่แนนพูดมันคืออะไรวะ อ่ะ ไปดูกันสำคัญ ตัวเนี้ยยิ่งรู้ยิ่งดี
อืม
ในร่างกายของเรา
อืม
มันจะมีเซลล์ใช่ไหม ที่เมื่อกี้เราพูดว่าเซลล์มันเสื่อม เซลล์มันเสื่อมต่างๆเนี่ย
อืม
เรามาเข้าใจกันก่อนว่าร่างกายเราเนี่ย
อืม
เซลล์มันเสื่อมมันแก่เนี่ย มันเกิดจากสาเหตุอะไร ต้นเหตุของเขาอะให้เข้าไปดูลึกที่สิ่งที่อยู่ข้างในเซลล์ค่ะ เพื่อนๆ มันจะมีหน้าตาคล้ายๆปาท่องโก๋คู่อะติดกันอย่างเงี้ย
อืม เป็นเกลียวคู่
เออ แล้วน้องตัวนั้นอะเขาเรียกว่าโครโมโซม ชื่อคุ้นหูอยู่แล้ว
อืม
โครโมโซม โครโมโซมอะมันจะมีหางของเขาอยู่
อืม
หางมันจะเรียกว่าเทโลเมียร์
อืม
เทโลเมียร์มาจาก tail ที่แปลว่าหางอะจำง่ายๆ
อืม
นั่นแหละเทโลเมียร์ งานวิจัยเนี่ยเขามานั่งดูแล้วว่าโครโมโซมของคนที่อายุเยอะไม่ค่อยเป็นโรคเนี่ย ก็คือหางของเทโลเมียร์น่ะมันค่อนข้างยาว
อืม
นะ มาเทียบกับคนที่เสื่อมเร็วป่วยง่ายเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ
อืม
คนพวกนี้ตายก็ค่อนข้างเร็วด้วย
อืม
นะ นั่นก็คือคนที่มีหางของเทโลเมียร์นะนะสั้น
อืม
แล้วเขาก็เลยไปเจอต้นตอนั่นแหละสาเหตุ แล้วเราจะทำยังไงเขานักวิทยาศาสตร์พยายามคิดค้นงานวิจัยต่างๆนะ จนเป็นงานวิจัยระดับรางวัลโนเบลเลย
อืม
ว่ายิ่งเราอ่ะสามารถยืดสายของเทโลเมียร์ได้ยาวแค่ไหนก็ตาม คุณจะหลีกเลี่ยงโรคภัย แล้วก็การแก่ต่างๆ หรือความเสื่อมชรา มันจะยากขึ้นและช้าลงมาก
เออก็คือว่าถ้าเกิดว่าตามที่พฤติกรรมดีๆที่เราแนะนำมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยถ้าเกิดว่าทำได้เราก็จะทำให้เทโลเมียร์ของเราอะสั้นช้าลง
ใช
แต่ถ้าอยากจะยืดเนี่ยมันต้องมีตัวเสริมตัวช่วยแล้วไงเพราะมันแบ่บเหนือธรรมชาติ
่ ใช นาแนนเลยบอกว่าวิตามินมันโคตรสำคัญเลยทุกคน
เออ
อาหารที่เรารับประทานในทุกๆวันนี้มันไม่สามารถที่จะเข้าไปทำงานถึงระดับเทโลเมียร์ได้ คือดังนั้นมันเลยต้องใช้งานวิจัยที่มันเป็นนวัตกรรมที่เขาจะทำยังไงก็ได้ให้วิตามินเหล่านั้นอะที่เรากินเสริมเข้าไปอะทำงานเข้าไปลึกให้มากที่สุดลำพังอาหารก็ช่วยนะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกอาหารได้ช่วยได้แบบถึงระดับนวัตกรรมที่นักวิทยาศาสตร์เขาทำกับวิตามินอะ
อืม อืมจริง
ดังนั้นวันนี้นะนาแนนก็ไปค้นพบเว้ยเพราะว่าเราก็เจอเรียกว่าเราชอบในเรื่องของ anti aging
ใช่
มันจะมี ad โฆษณาเข้ามาเยอะมากแล้วมัน่มีตัวหนึ่งที่พี่แนนส่งมาให้นาดูบ่อยมากแล้วพี่แนนบอกพี่แนนอยากได้เพราะมันเป็นตัวที่สามารถเขาเคลมเลยนะว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ต่อยอดจากรางวัลโนเบลที่ตัวนี้มันสามารถยืดอายุทำให้เทโลเมียร์ยาวขึ้นได้แก
ใช ใช่
What the
เออก็คือแบบเห็นแล้วอยากกิน
อยากกินก็เลยซื้อมาลองดูเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนั่นก็คือน้องที่ชื่อว่า
Nametis ตัวนี้นะทุกคน
Nametis นะจริงๆก็คือเราอะเห็นตัวนี้มานานเหมือนกัน
เออ
ที่เขาแนะนำว่ามันเป็นตัวเดียวที่ได้รับนวัตกรรม
เออ
ที่เรียกว่า เอฟ ไอ อาร์ มันเป็นตัวเดียวที่สามารถเพิ่มกระบวนการการชะลอวัยได้ถึงระดับเทโลเมียร์
เออ เออคือถ้าเกิดว่าฟังถึงตรงเนี้ยอย่าเพิ่งแบบว่า
เออ
skip เลื่อนไปเพราะว่าเรารู้สึกว่าขนาดเราอ่ะอ่านข้อมูลวิจัยของเขาอะเรายังตื่นเต้นเลยเว้ยคือถ้าเกิดว่าแบบเราจะไม่รู้เรื่องเนี้ยเหมือนกับเราแบบตกรถไฟอะคือเขาจะรู้ไปลดอายุลดเทโลเมียร์เขาได้แล้วแต่วันนี้เราจะไม่รู้ก็คือเราจะล้าหลังไปเลย
เราบาย จริงอ่ะเรามาดูกันว่าองค์ประกอบของน้องตัวนี้ที่มันต้องบอกกันนะว่าตัวนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่รสชาติอร่อยชงดื่มนะมันไม่ใช่เม็ดนะทุกคนแต่น้องมาเป็นซองแบบนี้นะเราจะชงกับน้ำอุณหภูมิห้องทั่วไปปกติและเราก็ดื่มทุกวันคือมันข้างในเนี่ยสารประกอบเยอะมากแต่ว่าเราจะไม่พูดสารประกอบวันนี้เราจะพูดว่านวัตกรรมอ่ะมันคืออะไร
อืม อืม ใช่มันเจ๋งตรงนวัตกรรมเขาเนี่ยแหละไปดูกัน
เออไปฟังกัน ดื่มก่อน อืม อืมเปรี้ยวๆหวานๆอืมสดชื่น
อืม
ตัวนี้มันจะมีเทคโนโลยีของสินค้าสามอย่างเลยนะที่มีงานวิจัยรองรับเลยนั่นก็คืออย่างแรก
ชื่อว่า Telo Age ค่ะ ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมที่ทำหน้าที่ยืดสายเทโลเมียร์ที่เล่าไปเนี่ยช่วยชะลอวัยลดความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย เป็นนวัตกรรมที่ Nametis เนี่ยเขาได้ต่อยอดมาจากงานวิจัยที่ได้รับรางวัลโนเบลเลยนะ
อืมและอันที่สองก็คือไลโปเทคนะคะไลโปเทคเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เขาเนี่ยจะช่วยทำให้สารอาหารเนี่ยมันสามารถที่จะรักษาตัวเองอะเข้าไปสู่ทำงานถึงเซลล์อย่างมีประสิทธิภาพไม่ตุยไปซะก่อนระหว่างทางตัวนี้เรียกว่าไลโปเทค
อืม เอฟ ไอ อาร์ Technology นะคะ ทาง Nametis เนี่ยเขาเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวที่เขาใช้เทคโนโลยีตัวนี้ในด้านการชะลอวัยผ่าน แปด กลไกค่ะ ซึ่งมันรวมถึงการช่วยปรับสมดุลร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด แล้วก็มีส่วนช่วยในระบบทางเดินหายใจด้วย แล้วก็สามารถดูดซึมสารสำคัญเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าทั่วไป สามถึงห้า เท่าเลยทีเดียว
สามเทคโนโลยีเนี้ยก็คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงมองว่าเออสินค้าตัวนี้มันมาในรูปแบบซองเหมือนที่เห็นกันหลายๆเจ้าก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เขาทำหน้าที่ของเขาอะประสิทธิภาพมันทำหน้าที่ได้เหนือชั้นจริงๆเพราะว่าเขาเข้าไปได้ลึกกว่าสิ่งที่เราเห็นทั่วไปในท้องตลาดจริงๆอะอืม
อืม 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 จริงจริงตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยในสอง part ด้วยกัน part แรกก็คือในส่วนของเซลล์ข้างในของเรานะจ๊ะทุกคนก็คือมันลดการอักเสบของเซลล์ของหน่วยเซลล์ของเราซึ่งเป็นสาเหตุของโรคต่างๆรวมทั้ง ป้องกันการกระแทกของอนุมูลอิสระ เพราะเขามีสารต้านอนุมูลอิสระชั้นสูงที่อยู่ในแก้วนี้แล้ว และอย่างสุดท้ายก็คือเขามีสเต็มเซลล์จากพืช
อืม
ซึ่งมันช่วยในเรื่องของ cell rejuvenation ก็คือกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่จ้า
ใช่ ใช่แล้วค่ะ และส่วนที่สองนะคะ เราจะเห็นผลจากข้างในแล้ว ส่วนที่สองจะเห็นผลจากภายนอกด้วย ภายนอกเราจะเห็นอะไรบ้าง ในส่วนของภายนอกเนี่ยก็คือเกิดจากการที่ร่างกายเราเนี่ยสามารถกระตุ้นการสร้าง
อืม
growth hormone ได้
อืม
ซึ่งเมื่อกี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่า growth hormone ทำให้เราดูเด็กเป็นฮอร์โมนวัยเด็กหน้าเด็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยทำหน้าที่ของ liver detox ด้วย ก็คือกำจัดสารพิษจากตับ
อืม
คนที่ร่างกายเราเนี่ยมีสารพิษในตับเยอะๆเนี่ยผิวมันจะหมองไม่ค่อยออร่า
ใช่ใช่
ดังนั้นการกำจัดสารพิษออกจากตับเนี่ยผิวมันจะเกิดการ skin whitening ด้วย ดังนั้นเนี่ยเวลาเราทานตัวนี้ไปเราจะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันขาวกระจ่างขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ผิวมัน bright จากข้างใน ดังนั้นใครที่อยากจะผิวออร่า โดยที่ไม่อยากจะประโคมรองพื้นเยอะๆเนี่ยแนะนำให้บำรุงจากข้างในคือ the best
ถ้ากินนานๆเนี่ยเขาจะช่วยเรื่องลดริ้วรอยแล้วก็เสริมความชุ่มชื่นให้กับผิวหนังด้วยนะ
อยากผิว glow อ่ะ
อืมทุกคนเราสองคนเนี่ยจะใช้คำว่าป้ายยาก็ได้ แต่ว่าจะไม่ซื้อตามก็ได้แต่อันนี้มันดีจริงๆ เขาล้ำอ่ะเขาแบบงานวิจัยเขาเทพอ่ะก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะจ๊ะไปชะลอวัยกันนะจ๊ะก็ติดต่อตามช่องทางข้างล่างนี้เลยจ้า
ใช่แล้วนะคะ ก่อนไปนะฝากเอาไว้เลย
อืม
ถ้าคุณอยากเป็นคนที่สวยจากภายในนะ คุณต้องดูแลตัวเองอ่ะ
อืม
มันมีคำคำหนึ่งที่นาแนนระลึกไว้เสมอตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า แล้ว จนทำให้เรามีวันนี้ นั่นก็คือคำว่าไม่มีผู้หญิงขี้เหร่ มีแต่ผู้หญิงขี้เกียจ ดังนั้นถ้าอยากสวยอย่าขี้เกียจ สี่ห้า ข้อเนี้ยที่นาแนนพูดมาลองไปทำกันดู
อืม
มันไม่ได้ยากแล้วมันก็ไม่ได้ง่าย
อืม
เพียงแต่ว่าคุณต้องมีวินัยกับการดูแลตัวเอง มีวินัยในการทำงานได้
อืม
คุณก็มีวินัยในการดูแลตัวเองได้
อืม
เราจะได้รักตัวเองไปนานๆ แล้วก็
อืม
ทำให้ร่างกายเราไม่ต้องสู้เรากลับแบบที่หลายคนเจอกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะสู้ชีวิตไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ค่อยๆดูแลตัวเองกันไปนะคะ ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วกันเนอะ แล้วก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องของเราด้วย เพราะว่าเราจะมาบอกเรื่องเทคนิคความสวยความงามให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆจริงๆนะคะ
เพราะเราไม่หยุดเลยเนี่ย
ไม่หยุด แล้วก็ปักหมุดเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปพี่เนมจะไปทำจมูกใหม่แก อยากรู้กดติดตามไว้แก
อุ๊ยใช่ฉันจะแก้จมูกด้วยซี่โครงแล้วนะติดตามกันนะให้กำลังใจเราด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ลุ้นลุ้นกับมันลุ้นกับมัน โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะ เดี๋ยวดื่มน้ำ Nametis เสร็จเราจะไปกินข้าวกันค่ะ เออ เพราะว่าดื่มตอนท้องว่างมันดี
ใช่ค่ะ บาย